สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้นะพี่กาแฟจะหลับแล้วอ่ะ นี่ไป <laughs> เอาเข้ามาปิดไลฟ์ มาสวัสดีค่ะทุกคนในไลฟ์อ่ะ เออเนาะ โอ้ดูหน้าทำหน้า เดี๋ยวแม่พาไปแหม่มแมมแล้วก็ไปนอนนะนะ เอเอนะ อ๋อ อันนี้ตุ๊กตาบนบ้านเอาลงมา มาเจอกันอีกหนึ่ง จะไปแล้ว เออ บอกทุกคน กาแฟไปก่อนนะคะอะค่ะ นอนแล้วเหรอคะ แม่ไปทำกาแฟนะ โอ้ยน้องตุ๊กตา หลับเหรอคะ เงียบๆประตูให้เขา แล้วเราก็ไปทำกาแฟกันค่ะทุกคน นี่บดกาแฟนี่แล้วก็ <laughs> แต่ตอนเนี้ยเอาใส่แล้วก็ต้มโมก้าพอตไปแล้ว เรียบร้อยแล้ว แต่เดี๋ยวนี้จะเอาไปแช่เย็นจัดๆในฟรีซไว้ โอ้ยหอมเนียนละมุนมากเลย เดี๋ยวใส่ฟรีซไว้ค่ะทุกคน น่าจะพอละ ฝากไว้ก่อนนะ ตาแดงทุกคน เอ้า <laughs> วันนี้นี่มีมะม่วง แล้วก็มีมะนาวค่ะ นี่จะทำเป็นมะม่วงสุกปั่นน้ำมะนาว แล้วก็เอามาใส่กาแฟเป็นกาแฟมะม่วงสุกปั่นน้ำมะนาวกันค่ะ ต้องได้ปั่นแน่ๆ ใส่มะม่วงลงไปค่ะทุกคน ทั้งลูกเลย แต่มะนาวอ่ะ น่าจะใช้ลูกเดียว นั่น เด็กลงมาเฝ้าแล้ว บีบมะนาวใส่ น้ำมะนาวเยอะหนึ่งลูกก็พอจริงๆด้วย เด็กเฝ้าอยู่ ใส่น้ำไปนิดนึง แล้วก็ตามด้วยน้ำแข็งนิดหน่อย เนียนเลย เนียนละมุนมากในสูตร อุ้ย เนียนกริบในสูตรอ่ะ เขาใส่น้ำผึ้งหรือน้ำเชื่อมด้วย แต่นี้ไม่ใส่ เปรี้ยวยังไงก็เดี๋ยวมาเจอกาแฟเรานี่กลมกล่อมเอง ไม่เชื่ออย่างงั้น เขาเนียนจริงๆ แต่ก็ไม่ได้เปรี้ยวอย่างที่คิดนะ มีความหวานของมะม่วงแล้วก็มีความเปรี้ยวของมะนาว อันนี้แค่รู้สึกว่าเขาเนียนเกินไป <laughs> แล้วก็เว้นที่กาแฟเยอะเดี๋ยว นี่ก็เลยใส่น้ำแข็งที่เหลือไปนะ มากาแฟที่เราแช่อู้เย็นแล้ว เดี๋ยวมาเทใส่ด้วยกันเลยค่ะ เทแล้วนะมันหอมมากเลยทุกคนน้ำลายสอเลย กาแฟมะม่วงสุกปั่น น้ำมะนาว ว้าว สีสันสวยงามด้วยสิ ดูจี้ดูจี้ แต่มีความเข้มปรี๊ดเลยนะทุกคน <laughs> เขาหอมมากอะทุกคน แล้วตอนนี้กาแฟก็ซึมลงไปด้านล่างแล้วเนี่ย นี่ กาแฟมะม่วงสุกปั่นมะนาวของนิด ได้เวลา ชิมแล้วค่ะทุกคน อุ้ย จิบผิวๆด้านบน นี่กาแฟละมุนมากเลย เข้มๆนะ แต่ไม่ขมละ หวานปลายลิ้น หวานลงคอแล้วก็ได้กลิ่นมะม่วงมาแล้วอะกับมะนาวเนี่ย เพราะว่าเขาแบบขึ้นมาข้างบนแทนเนี่ยอุ้ยดูดูดูที่นี่บอกว่าความเนียนอะมันเนียนจริง ๆ เลยนะ เนียนกริบกริบเลย นี่นี่เข้าปากแล้วนะ มีกาแฟอยู่ด้วยเห็นไหม ไม่เปรี้ยว อะไรที่เปรี้ยวๆอ่ะ มาเจอกาแฟ หายเปรี้ยวเลยเนี่ย ดูดไปด้านล่างก็เจอกาแฟอีก กาแฟก็ละมุน มะม่วงปั่นน้ำมะนาวก็ละมุนมาก ดีนะนี่ใส่น้ำแข็งไปอีกแบบเย็นสดชื่นเลย สดชื่นมากๆค่ะทุกคน อร่อยกลมกล่อม ไม่เหลือความเปรี้ยวจี๊ดเลย อาจจะเป็นหวานแบบซ่อนเปรี้ยวนิดๆของน้ำมะนาว เนียนทั้งกาแฟ เนียนทั้งมะม่วงสุกปั่นน้ำมะนาว สดชื่น ยังไม่พอ อิ่มท้องไปด้วยค่ะ